วันนี้เป็นวันที่สองของการ
เมื่อขึ้นมาข้างบนในหอประชุมแล้ว ครับผู้ใดที่
ที่ผมมาถึงที่ค่ายธนรัตน์แล้วนะครับ
ครับ ผู้ใดที่สังกัดมณฑลทหารบกที่สิบเอ็ด
วันนี้ผมมารายงานตัวในวันที่หนึ่งของการ
นะครับในกองทัพภาคหนึ่งนะครับ มณฑลทหารบกที่สิบเอ็ด
เข้ารับการฝึกนะครับ
ก็มีจังหวัดทหารบกก็คือกรุงเทพมหานครสมุทรปราการ
อันดับแรกนะครับถ้าคุณมาถึงแล้วเนี่ย คุณก็ต้อง
สมุทรสาครนครปฐมนนทบุรีและปทุมธานีนะครับ
มาดูที่ป้ายครับว่า ป้ายบอกรายประกาศรายชื่อนะครับว่าคุณอยู่ที่ประกาศผบอะไร
ทั้งหกจังหวัดทหารบกนี้อยู่ในสังกัดมณฑลทหารบกที่สิบเอ็ดนะครับอยู่ในสังกัดกองทัพภาคหนึ่งตามลำดับ
ของผมเนี่ย ผพหนึ่งนะครับจังหวัดทหารบกกรุงเทพนะครับ
นะครับ สำหรับ
เอ่อ
มณฑลทหารบกที่สิบเอ็ดก็จะมีจังหวัดทหารบกที่ขึ้นด้วยก็คือจังหวัด
ถ้าเราดูนะครับ เดี๋ยวดูข้างหลังนะครับ
ทหารบกกาญจนบุรีซึ่งครอบคลุมจังหวัดกาญจนบุรีและสุพรรณบุรี
จะเห็นว่ามีรายชื่อหลายๆคนอยู่นะครับ โอเคนะครับ
นะครับกองทัพภาคที่หนึ่งเช่นกันนะครับในมณฑลทหารบกที่สิบสอง
เสร็จแล้วต่อจากนั้นก็เดิม ดำเนินการที่จะไปที่จุดนะ
ก็จะมีจังหวัดทหารบกที่ จังหวัดทหารบกปราจีนบุรีก็มีปราจีนบุรีกับนครนายก
ของ ตามเต็นท์
จังหวัดทหารบก
แล้วก็จับฉลากนะครับ
ฉะเชิงเทราก็จะมีจังหวัดฉะเชิงเทราจังหวัดเดียว
เราจะมีแยกว่าชั้นในสิบกับชั้นในร้อยนะครับชั้น
นะครับแล้วก็จังหวัดทหารบก สระแก้ว
ผู้บังคับของชั้นในทหารสัญญาบัตรกับชั้นประทวน
นะครับ อันนี้ สังกัด มทบ
จัด บัตรจะจับสีต่างกันนะครับ
ที่สิบสองนะครับประชาสัมพันธ์แจ้งให้ทราบนะครับในส่วนของกองทัพภาคที่หนึ่ง
พอจับเสร็จแล้วเจ้าหน้าที่ก็จะเรียกตัวเอกสาร ซึ่งตอนนี้ผมผ่านแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเข้าไปข้างบนนะครับ
ต่อไปกองทัพภาคที่สองนะครับ
นี้ผมอยู่ในขั้นตอนที่สองของการ
มีเรียนใช่ไหม
รายงานตัวนะครับ เป็นการตรวจเอกสารทั้งหมดนะครับ ก็ เอกสารที่ใช้ประกอบการรายงานตัวนะครับ ก็จะต้องมีหนึ่ง คำสั่งเรียกพลนะครับ ซึ่งต้อง
แปด
สอง
ก็พอ
ตัวของ
ส่วนตัวดอแปดก็ปั๊บด้วยเวลาต่อไปจะเลื่อนไปเป็นร้อยเอกแล้วต้องลา
เอ่อคำสั่ง แต่งตั้งยศ ขั้นที่สามนะครับ ก็คือตัวของ
เลี้ยง
สดแปดแผนพับหน้าหลัก
ว่างๆก็เลี้ยงหลักฐานไว้ตามใบข้างหน้านะครับครบจะได้ง่ายเวลาเขาเจ้าที่ตรวจนะครับ
นะครับ ต่อมาก็คือในส่วนของอันที่สี่ก็คือ บัตรประชาชน
เอ้าแล้ว
อันที่ห้าคือทะเบียนบ้าน อันที่หกคือตัวนั่นนะครับ
ไอ้ไอ้นี่หมายความว่าท่านจะแจ้งว่าท่านกำลังเรียนอยู่ลาท่านลา
ตัวของแผนที่นะครับ
แล้วเขาให้ลาเปล่า
ท่าน จะต้องทำสำเนาอย่างละสอง
มีมีปัญหาอะไรไหมท่านจะไม่ไม่ไม่ยกมือ
สามฉบับ แยกไปออกเป็นสามสามชุดจัดเรียงตามที่บอกลำดับเขียนบอกเมื่อกี้นี้นะครับ หลายคนไปพลาดกันเยอะนะครับ ถ่ายมาลกๆเสร็จเรียบร้อยไม่แยก มันก็ไปเสียเวลาจัดเรียงกันทำให้แทนที่จะประเมินเสร็จได้เสร็จเร็ว
เวลาลา
ก็เสร็จช้านะครับ นะครับ
ต้องเรียน
เพราะฉะนั้นอันนี้ข้อสำคัญมาก ถ้าคุณจะมาฝึกเลื่อนยศคุณต้องมีความรับผิดชอบมากครับ
ไม่เรียนไม่
เตรียมเอกสารให้พร้อม ถ้าคุณจะกลัวว่าจะพลาดอะไรก็ขอให้เข้าไปศึกษาว่าที่
ต้องทุกอาทิตย์หรือเปล่า เออ
เว็บสมาคมศิษย์เก่านักศึกษาวิชาทหารนะครับ
วันนั้นเวลานั้นท่านไปแจ้งที่โรงร้อยที่พักว่าขอลาเนื่องจากผมกำลังศึกษาอยู่
ในส่วนของ ความรู้ทางด้านการฝึกวิชาทหาร
ไปเรียน
ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ โอ ที ซี เอส เอ เอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช เอส เอ็ม เอส นะครับเดี๋ยวผมขอรายงานตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ ครับ ตอนนี้เข้าสู่ขั้นตอนที่สามนะครับ ก็จะเป็นการตรวจเอกสารบันทึกลงในสต็อกอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขอตัวก่อนนะครับในขั้นตอนที่สี่นะครับ ก็จะต้องมาทำการบันทึกข้อมูลอีกหลายอย่างนะครับ เราจะเห็นว่าคิวยาวมากเลยนะครับ ไปดูนะครับอย่างเงี้ยคิวยาวยาวแสนยาว เดี๋ยวเราคงต้องรอก่อนนะครับยืนขาแข็ง นี่ก็แปดโมงสี่สิบแล้วนะครับยังไม่รู้ว่าจะได้ของจริงผมกี่โมงเนี่ยนะครับเดี๋ยวต้องมีเบรกตอนสิบโมงนะครับมีรับพิธีเปิดตึกนะครับเปิดรับตึกครับโอเคนะครับเดี๋ยวของ ตอนนี้คือขั้นตอนที่ห้านะครับที่ผมผ่านไปแล้วนะครับเป็นการวัดตัวสปนะครับรับเครื่องอุปกรณ์ต่างๆนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับก็เจ้าที่จะมาขั้นตอนที่หกในการขั้นตอนคัดแยกข้อหลักสูตรต่างๆนะครับ เมื่อผ่านครับการตอนคัดแยกหลักสูตรแล้วนะครับก็จะมารับคู่มือการปฏิบัติว่าการพลสำรองนั้นน่ะ ทำอะไรบ้างนะครับเป็นเจ้าที่รับส่งผลเซ็นเอกสารต้องเซ็นให้ครบนะครับแจ้งว่าเป็นประตูและกองหมู่นะครับ เมื่อเสร็จจากขั้นตอนนี้แล้วก็จะเข้าสู่ขั้นตอนของการบันทึกข้อมูลซึ่งเป็นวันที่ขั้นตอนสุดท้ายเห็นว่าเจ้าที่ต้องมีใบกรอกนะครับและที่เดี๋ยวเขาจะนำเข้าสู่ระบบฐานข้อมูลซึ่ง เป็นระบบทางเว็บไซต์ที่ทางหน่วยบริการรักษาดินแดนได้ทำไว้ ก็มูลค่ามูลค่าห้าล้านบาททำมาเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะไปกับกองร้อยก่อนครับก็ตอนนี้นะครับพวกผมมาอยู่รอรับเอ่อพวกสปนะครับจะเห็นว่านะครับถ้าดูทางซ้ายนะครับก็เห็นว่า หางยาวและในโรงก็ยิ่งยาวใหญ่เลยนะครับก็ถ้าใครที่ได้ดูโพยของผมในเว็บสมาคมศิษย์เก่านักศึกษาวิทยาหารก็ตามนะครับในส่วนของความรู้การวิทยาหารเนี่ย ท่านเตรียมมาซะก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้ท่านก็ต้องมานั่งแลกของกันนะครับ
ประมาณสองวันนะรอ
เด็กนะ เดี๋ยวรบกวนผู้ถ่ายเชิญนูนครับไปถ่ายนี่แป๊บนึงนะครับอันนี้จะเห็นว่าคิวยาวมากเลยนะครับแต่เราได้ยินว่าปีที่แล้วรอไปสักเกือบหกโมงเย็นนะครับบอกโอ้แล้วเดี๋ยวไม่รู้จะทันหรือเปล่าจะสี่โมงครึ่งเนี่ยเขาให้พวกเรา เปลี่ยนเสื้อกางเกงนะครับเป็นชุดพละและรีบประชุมนะครับเพราะฉะนั้นก็ประกาศให้ทั่วๆกันว่าถ้าคุณหลังจากรับสอบเสร็จแล้วอย่ามัวแต่โอเอวิหารไรรับประยัดนะครับยังไม่ใช่รับประทาน รับประยัดก็คือรับรับประทานเราต้องยัดอย่างเร็วๆแล้วก็หลังจากนั้นก็เปลี่ยนเสื้อกางเกงเป็นชุดพละศึกษา
เปลี่ยนเป็นไดแวกได้ไหมพี่
เปลี่ยนเป็นชุดพละศึกษาแถมอะไรอะแถมขาสั้นมากสวมแล้วมันหวาดเสียวนะครับผมเคยสวมมาแล้วโอเคครับเดี๋ยวขอรับของก่อนนะครับ นี่ก็ให้เสื้อสองชุดนะครับอันนี้ปักให้เรียบร้อย กางเกงนะครับสองตัวดีหน่อยครับแขนยาวกางเกงขายาวหน่อยนะครับ ตัวของหมวก ผักให้เหมือนเดิม ทีนี้มาแปลกครับ ให้ ตัวของ เท้าสีดำสองคู่เมื่อก่อนไม่เคยให้ ของที่เท้าเขียวก็ให้คู่เหมือนเดิมเสื้อครับแถมเพื่อปีนี้มาให้ผ้าขาวม้าสงสัยก็คงได้คอมเมนต์ไปแล้วก็รองเท้านะครับอันนี้ ก็คงไม่มีอะไรมากนะครับที่แปลกก็สรุปว่าแปลกก็คือให้รองเท้าสีดำกับนี่นะครับ พอใช้เวลาเข้าแถวตั้งแต่บ่ายโมงตั้งแต่จะเป็นนาฬิกาครึ่งจนถึงบ่ายโมงก็ประมาณ ชั่วโมงครึ่งนะครับ ได้รองเท้าด้วยชั่วโมงโอเคครับคงเดี๋ยวเจอกันที่ค่ายครับ อ่าครับตอนนี้ก็หลังจากที่เอาของมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็เข้าสู่ที่พักนะครับก็ขอให้สภาพสภมที่พักบางคนก็เพิ่งมาอ้าวอาจารย์เอนี่เพื่อนผมเองนะครับ โอเคก็ได้เสื้อได้เกงก็ลองมาผมก็ลองแล้วอันนี้ผมอาจจะไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะครับเพราะผมจะเตรียมผ้าเสื้อผ้าไปซักนะครับ ก็ลองเสื้อดูนะครับนี่สภาพตู้ก็ผมก็เตรียมไม้แขวนมานะครับ มีอะไรที่จะทำอะไรได้ก็คือจัดของ นะครับไม่ต้องเอาออกมาทั้งหมดนะครับเพราะตู้มันเล็กครับกายสัมภาระมันก็สัมภาระอยู่แล้วนะครับก็เอาพอที่จำเป็นใช้เดี๋ยวค่อยล้วงเอานะครับ ทีนี้อ่า ก็ทุกคนก็เริ่มเตรียมตัวจะเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับบางคนที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทำการที่จะเปลี่ยนนะครับอ่ะโอเคนี่ก็ มีผมมีเพื่อนผมท่านนี้ก็คืออาจารย์อภิชานะครับอันนี้อาจารย์อ๋อยนะครับ นี่ <laughs> อันนี้ อันนี้ โกแววเพื่อนเหล่ามานะครับ ก็คงเอาพอให้สัมผอมเปล่าหอมคอรู้ว่าเป็นอะไรอยู่ที่ไหนนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมขอรีบเตรียมตัวก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้ามัวแต่ช้าโอเอวิหารไรไม่ทันการอยู่แล้วครับแค่นี้ครับสวัสดีครับ